Channel นี้เป็น Channel ที่ดีมากเลยนะครับ คุณควรที่จะกด subscribe ไว้นะครับ และควรจะกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับ ทุกคนฟังทางนี้ครับ ฟังทางนี้ดีๆครับ ฟังนะครับ
สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออวยพรให้ตัวเองและครอบครัวพบเจอแต่สิ่งดีๆ ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงมีความสุขในตอนนี้และตลอดปีที่จะมาถึง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ตัวเองและครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้มีสิ่งดีๆและความสุขสมหวังเข้ามาตลอดปีและตลอดไป สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออวยพรให้ตัวเองและทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดหวังอะไรขอให้สมหวังในทุกๆเรื่องขอให้เป็นปีแห่งความสุขสำหรับทุกคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีใหม่นี้ขอให้เป็นปีที่ดี คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา คิดบ้านให้ได้บ้านคิดรถให้ได้รถคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทอง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ปีนี้เป็นที่ดีมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเงินทองไหลมาเทมาขอให้มีสติในการใช้ชีวิตในทุกๆวัน สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราไม่มีทางรู้เลยว่า ในแต่ละวันที่นี้เราจะตื่นมาเจอใครหรือเหลือใครอยู่บ้างจงใช้เวลาให้คุ้มค่าและมีความสุขเพราะเวลาทำหน้าที่ของมันเสมอขอให้เป็นปีใหม่ที่มีแต่ความสุขตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้เป็นปีที่เติบโตจากความสุขและรอยยิ้มนะ โตขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้ตัวเองมีความสุขมากๆในปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามานำพามาแต่ความสุขนะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง เข้มแข็งและผ่านเรื่องราวต่างๆไปได้ตลอดปีและตลอดไปนะคะ เติบโตขึ้นอย่างมีความสุขนะตัวเราเอง สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณตัวเองที่ผ่านเรื่องราวต่างๆตลอดปีที่ผ่านมาได้และขอขอบคุณสิ่งดีๆในปีใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงขอให้สดชื่นทั้งกายและใจขอให้เป็นปีใหม่ที่นำมาซึ่งความสุขความเจริญและมีสิ่งดีๆตลอดไปนะครับ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้มีความสุขเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ความรักไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตาไม่เจ็บไม่จนแคล้วคลาดปลอดภัย คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนา เงินทองไหลมาเทมาขอให้ทุกคำอวยพรจงเป็นผลสำเร็จแก่ทุกๆคนด้วยเถิด สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขออวยพรให้ปีใหม่ที่กำลังมาถึงนี้ นำความสุขความเจริญรุ่งเรืองมาให้ทั้งสุขกายสุขใจนำความร่ำรวย โชคลาภมาให้ทั้งอำนาจบารมีสิ่งดีๆต่างๆขอให้สิ่งร้ายๆกลายเป็นดี มีความสุขสีตลอดปีตลอดไป สวัสดีวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง หน้าที่การงานเจริญก้าวหน้ามีแต่คนรักคนเมตตาสิ่งดีๆ โชคลาภไหลมาเทมาอยู่ร่มเย็นเป็นสุขตลอดปี สุขสันต์วันปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแลคุ้มครอง และอวยพรให้ตัวเองและครอบครัวมีแต่ความสุขความร่มเย็นเย็นกายเย็นใจมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพใจที่เป็นสุข มีแต่มิตรสหายที่ดีรายล้อมรอบตัวปราศจากโรคภัยไข้เจ็บจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดปีและตลอดไปต่อจากนี้ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอขอบคุณเรื่องราวต่างๆตลอดปีที่ผ่านมาและขอต้อนรับ สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งความสุข ที่กำลังจะมาถึงในปีใหม่นี้ขอให้เป็น สามร้อยหกสิบห้า วันแห่งความสุข ความสำเร็จเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม สวัสดีปีใหม่นะคะสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ปีใหม่นี้เป็น สิบสอง เดือนแห่งความสุขและความสำเร็จ ขอให้เป็นการเริ่มต้นใหม่อย่างสดใส ขอให้เป็นปีที่เต็มไปด้วยความเป็นไปได้ตลอดปีนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกวันต่อจากนี้เริ่มต้นด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ และขอให้ตัวเราเองและครอบครัวเต็มไปด้วยความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนเมตตามั่งคั่งร่ำรวยขึ้นในทุกๆวันตลอดปีและตลอดไปนะคะ สวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ปีใหม่นี้นำมาซึ่งความสุขความสงบและความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาในชีวิต เป้าหมายสิ่งที่คิดหวังและความพยายามทั้งหมดขอให้ประสบความสำเร็จในปีใหม่นี้ ขอให้เป็นปีที่มีความสุขมากๆนะคะ